อันนี้สบงเมืครับครับตลาดน้องแก้วหอยดครับพกออ็มาหอดพนะตัวละสองเมื่นหาคจ้ลกอ่ะไปส่งพดจ้โลอ้อลูกินครับสองเมื่อนหาตัวล่าไหนวะฮะเดาระยะตัง พลัะยาตั้งไก่สองใบผสมไปผสมนะครับพอไรพอธรรมดาบานออเขานี่นะครับพอนันเด้ตัวนี้อันซื้อมาแยกลูกออกบอทันผสมบอทัผสมม่เาตัวละสองหมื่นห่ารับตัวละสองหมื่นห้านี่ครับอ่าช่วงได้ลอยลูกขึ้นนะครับต่อร่องอะไรอีกบ่นี่เน้ขันขันช่งนี่บ่ตวอะไรความช่วงนะครับง้อปอจยักไ์ใสปรากยางสีสุรั์ครับยางสีสุรั เดี๋ยวไทยพี่น้องมาครับสองมืหรรอหา,างครับตอร่องใดท้องว่างท้องว่างไม่ได้ลูกแค่ตัวเหรออันนี้ได้ลูกสามตัวนี่ครับเด็ต้นนี้เลยต้นนี้นนก็ได้ลูก กีเียกันลสอียวกันบย่างสีสุรัตยางสีสุรัยุยใส่ยุ่จังหวัดมหาสารคามะครับอือ้าหูโอ้ฝาเบอร์ทั่วครับชุดเก้าสองชุดเก้าสองดสามชุดหนงศูนย์สองหงสี่ศูนย์ห้อยยังห้อจอมสีนะครับห้อยจอมสีย่างสีสุรัตมหาสารคามติดต่อได้เอานน้อกับทั่มาเเปิด สองมือหาครับตอนอะไรจะโทษตามกันนั่นความที่จะส่งให้เก็บเงินไปทางก็ได้ครับรับประกันตามนีทุกอย่างทุกอย่างครับทุกอย่างครับรับประกันเลยครับสามารถที่ทำพันได้มีแค่สิ้นสุดครับอยากลุกใหม่ครับผมเอ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ